สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่น้องสิงห์เข้าครัวแบบฝรั่งฝรั่งเลยมื้อนี้นำเสนอสเต็กโอ้สเต็ก <laughs> สเต็กเนื้อพี่น้องอันนี้เพิ่นซื้อมาแบบสำเร็จรูปแล้วแม่พี่น้องเราแค่เอามา ทีจีนะพี่น้องสเต็กเนื้อสามชิ้นพี่น้องแต่เฮาสิเฮ็ดชิ้นเดียวให้น้องสเต็กเนื้อนะเปิดเตาแก๊สก่อนพี่น้องสเต็กเนื้อกับมันฝรั่งมันฝรั่งอันมันฝรั่งกระเทียมพริกไทยพี่น้องจะสิเฮ็ดแล้วก็มีไส้กรอกสองอันกระทะเฮาฮ้อนแล้วพี่น้องวอร์มกระทะกันเนาะเราใส่เนยอันเดิมใส่เนยอันนี้หอมพี่น้องจิตเอาเนยลงไปเลยเนาะพี่น้องเพิ่นสิกินสเต็กเหมือนลดไฟลงเนาะพี่น้องชึบโอ้หอมเนยนี่หอมหอมพี่น้องโอ้โอ้ยใส่มือเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาเจ้ามักมามันติดกันอืมเฮ็ดไฟอ่อนๆพี่น้องแต่มันไหมเคยเห็ดแล้วมันไหมแถมด้วยไส้กรอกสองอันน้อยๆตึ๊บแต่ตอนที่เฮารอเนาะพี่น้องเราก็ ไฟอ่อนที่สุดเด้อพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นมักมาแล้วมัน มันบ่คือย่างเนาะพี่น้อง ปอกมันฝรั่งก่อน มันฝรั่งก็ต้มไว้แล้วพี่น้อง สองลูกเนาะพี่น้อง คืนน้อยๆหนึ่ง มันฝรั่งเราสิเอาไปอบเด้อพี่น้อง ใส่คลุกใส่น้ำมันมะกอกพริกไทยพี่น้อง กระเทียมพริกไทย คลุกคลุกคลุกแล้วก็เอาไปอบ เดี๋ยวทาเบิ่งหน้าตาเด้อพี่น้อง อบประมาณ สี่ห้านาทีเนาะ ต้มเปื่อยแล้วก็ ลองลองกินนะ อืมพี่น้องแซ่บเลย ผู้ใส่ยังก็ยังแซ่บเลย ว้าวพี่น้อง เห็นบอกพี่น้องขนาดไฟอ่อนสดแล้วเพิ่นยังอยากไหมเลย เพิ่นมักไหมตัว โอ้ น่ากินตัวพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องสิงเอามันฝรั่งไปอบก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้สุกแล้วพี่น้อง จัดใส่จานเลย อันนี้สุกแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ร้อนร้อนร้อน สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องรอมันฝรั่งแป๊บนึง ปิดแก๊ส อืมหอมตัวพี่น้อง เนื้อพี่น้อง สเต็กเนื้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วลอง มาแล้วพี่น้องสุกแล้วค่ะ มันฝรั่ง อบกระเทียมพริกไทย น้ำมันมะ น้ำมันนี้ด้วยพี่น้องน้ำมันมะกอก พอใส่แล้วมันสิเฮ็ดให้ มันเฮาแห้งมันสิอร่อยอร่อย แต่เฮาสิใส่จานเลย เสิร์ฟไปเนาะพี่น้องนะ และสิบ่ติด พร้อมพี่น้อง ชึบ สเต็ก ตามด้วยผัก สิกินบ่บุแต่ว่า อยากให้กินนะพี่น้อง ด้วยน้ำสลัด น้องบัวบอกว่าคุณทำอะไร
ไม่คุณพูดกับใคร เออ
แม่น้องสิงห์ทำสเต็กเหรอ ดูพี่น้อง ทำสเต็ก น่ากินบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปเสิร์ฟเลยเสียไปเสิร์ฟผู้บ่าวฝรั่ง ฮัลโหลเอามาเสิร์ฟแล้ว พนักเขาเรียกพนักงานหรือแขกละ ฮะพี่กัด
อือฮึ
เอามาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องสิงห์เนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะ ถ่ายเฮิงบ่ได้เลยผู้บ่าวบ่อยากเข้ากล้อง ขอบคุณหลายๆสบายดี